นมมาแล้วจ้า โตโต้ค่อยๆดื่มนะจ๊ะ ขอบคุณครับหวานหวาน เออกาแฟของคุณค่ะว่าซังหยวน อืม หลินหวันไปเธอมาเป็นผู้หญิงของฉันเอาไหม เออว่าว่าไงนะ ถ้าเธอตกลงฉันรับประกันว่าเธอจะไม่ขาดทุนแน่นอน ไม่นึกว่าระหว่างเราอ้อมกันไปอ้อมกันมา หลินหวันไปมาเป็นผู้หญิงของฉัน สุดท้ายก็กลับมาถึงจุดเริ่มต้นของพวกเรา ในตอนนั้นเขาก็พูดแบบนี้เหมือนกัน ว่าซังหยวนคุณอยากจะบอกว่าถ้าฉันยอมเป็นผู้หญิงของคุณ คุณก็จะให้เงินเดือนฉันสองแสน แล้วเครื่องเพชรพลอยบ้านรถจะขออะไรก็ได้ทั้งนั้น ขอแค่ทำให้คุณพอใจใช่ไหม ใช่แล้ว ยายนี่รู้ได้ไงว่าฉันอยากจะพูดอะไร ขอโทษนะฮั่วซังหยวนฉันขอปฏิเสธ หลินหวันไป ทำไมเธอถึงปฏิเสธ ไม่เพราะอะไรฮั่วซังหยวนคุณ แย่แล้วโตโตก็ยังอยู่ ดึกมากแล้วฉันอยากพักผ่อนแล้ว โตโตเธอก็กลับบ้านกับแดดดี้นะ เอ๋หวานหวานแต่ผมยังอยากอยู่ต่ออีกสักหน่อยนะ เป็นเด็กดีนะไว้เจอกันใหม่ หลินหวันไปเธอไม่พอใจอะไรตรงไหน ฉันว่าสิ่งที่ฉันเสนอไปก็ perfect มากแล้วนะ ใช่ข้อเสนอของคุณดีมากแต่ฉันไม่ตกลง ฮั่วซังหยวนฉันไม่มีทางตกลงคุณตัดใจเถอะ เธอ ฉันจะนอนแล้วราตรีสวัสดิ์ จะพ่อบ้า เพราะ daddy ทำให้หวานหวานไม่พอใจนั่นแหละ ผมถึงต้องถูกไล่ออกมาด้วย ไล่อะไรที่นี่ไม่ใช่บ้านของเราสักหน่อย ให้ตายเถอะทำไมหลินหวานไปถึงไม่ยอมตกลง หรือว่ายายนั่นไม่ได้คิดอะไรกับฉันจริงๆ ผมไม่สน daddy บ้าต่อไปผมจะมาหาหวานหวานคนเดียวห้ามมารบกวน เฮ้อฝันไปเถอะ <laughs> ผมจะไปหาหวานหวาน เพราะ daddy คนเดียวเลย ไม่ต้องมาแกล้งร้องไห้เลย ฉันยอมให้ลูกมาหาหลินหวานไปก็ได้ อืม daddy พูดเองนะ งั้นผมจะยอมยกโทษให้ก็ได้ วันต่อมา เมื่อวานวัวซังหยวนคิดอะไรอยู่ถึงได้พูดแบบนั้น ทั้งๆที่เขาก็มีคู่หมั้นกับลูกแล้ว หวานไปคิดอะไรอยู่เหรอ ฉันลากเธอมาช้อปปิ้งน่ะ ทำไมเธอถึงดูใจลอยแปลกๆ เออเปล่าเปล่าจ้า นั่นลู่จิงเวี่ยกับโตโต อ้าว นั่นคุณชายน้อยของตระกูลวั่วไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงคนนั้นคงจะเป็นคู่หมั้นของประธานวั่วละมั้ง อืม น่าจะใช่ ดูสิ คู่หมั้นเขาเริ่มตีสนิทกับลูก เอาอกเอาใจเต็มที่เพื่อเตรียมตัวเป็นแม่เลี้ยงของลูกแล้ว พยายามจริงๆเลย พอเถอะอย่าพูดเรื่องคนอื่นอยู่เลยไปกันเถอะ ทำไมพอเห็นโตโตจูงมือกับลู่จิงเวี่ยอย่างใกล้ชิดแล้วฉันถึงได้รู้สึกไม่สบายใจเลย โตโตชุดนี้เหมาะกับเธอมากเลยนะน้าซื้อให้เอาไหมจ๊ะ ถ้าไม่ใช่เพราะลุงว่าตอบตกลง ฉันก็คงพาโตโตออกมาไม่ได้ ฉันต้องถือโอกาสสร้างความประทับใจให้เจ้าเด็กนี่หน่อย ไม่จำเป็น แล้วก็อย่ามาแตะตัวผม จ้างั้นเธอชอบอะไรล่ะนะจะพาไปซื้อ ผมไม่ชอบอะไรทั้งนั้น ผมจะกลับบ้าน เออ คุณหนูอย่าถือสาเลยนะคะ คุณชายน้อยยังเด็กอยู่ ฉันเข้าใจโตโตนิสัยน่ารักมากเลย เด็กบ้า ไว้ฉันได้แต่งงานกับวัวซังหยวนเมื่อไหร่แก ได้เจอดีแน่ คุณปู่ก็จริงๆเลยทำไมต้องให้ฉันมากับนางมารร้ายคนนั้นด้วย ทั้งๆที่วันนี้ฉันไปหาหวานหวานได้แท้ๆ เอ๊ะ นั่นมัน เช็คบิลเสื้อผ้าพวกนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ แย่แล้วค่ะคุณหนู คุณชายน้อย คุณชายน้อยหายไปแล้วค่ะ ว่าไงนะ ไอเด็กบ้าหายไปไหนแล้วเนี่ย วันไปวันนี้คงพอประมาณแล้วมั้ง เรียกรถกลับบ้านเถอะ หวานหวาน โตโต เนี่ยนี่มันคุณชายน้อยนี่นา โตโตเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมเห็นหวานหวานก็เลยรีบตามมาเลย พวกเรามีวาสนากันมากเลยนะว่าไหม นี่คุณชายน้อย เธอเดินช้อปปิ้งกับว่าที่แม่เลี้ยงอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วออกมาหาหวานไปได้ยังไง ผมไม่ชอบผู้หญิงคนนั้น ผมชอบหวานหวานคนเดียว ไม่นึกว่าโตโตจะชอบฉันมากขนาดนี้ ฉันก็ชอบโตโตเหมือนกัน พอเลยพอเลยคนที่ไม่รู้ก็จะคิดว่าพวกเธอเป็นแม่ลูกกันเสียอีก จริงสิโตโตเธอออกมาแบบนี้ป้าหลีรู้หรือเปล่า ไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าผมแอบหนีออกมา ว่าว่าไงนะหนีออกมาเหรอ?